นี่นะครับวิวัฒนาการนะฮะ เขาใส่ขวด6 โมงเย็นนะฮะตอนนี้ เกือบ4 ทุ่มแล้วอีกครึ่งชั่วโมงนะฮะ วิวัฒนาการของแมงมันก็มีหลุมเป็นของตัวเองนะฮะ เขากำลังขุดหลุมด้วยนะ นี่ครับ ทำท่าที่จะวางไข่นะ นี่ครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะ วิวัฒนาการ นี่เป็นตัวผู้ก็วางไปด้วยนะ ผมว่าตัวผู้จะตายนะอันนี้ก็กำลัง ทำหลุมนะครับเนี่ย นะครับเห็นไหมครับ นี่เป็นแพ็คคู่เลยนะฮะ ทำหลุมอย่างขมักเขม้นนะฮะ อันนี้ก็มีหลุมของเขานะครับ นี่ฮะ อันนี้ลงอยู่ตรงกลางไม่เห็น นะครับแบบนี้ ไม่กี่ชั่วโมงเองนะฮะ การเลี้ยงแมงมันนะฮะแต่ผมว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับผมนะฮะ นี่นะครับวิวัฒนาการของเขาเองนะฮะ อันนี้กำลังขุดนะครับเนี่ย เขานอนงอฟักขา เอาหัวมาทางตูดเขานะครับ
ใช่
โอเคนะครับ